หลังจากที่เลขออกงวดเมื่อกี้นี่
หลังเลี้ยวจากงวดที่แล้ว
มันก็ฮ้องธรรมดาของมันก่อน
แรกฮ้องธรรมดา
ครับ
มันฮ้องดูเลยเฮาจ่มมัน มันรำคาญมัน ได้จ่มมัน มันสิว่าฮ้องหยังกระกระดอแท้ คันฮ้องมันก็บอกเลขบอกเบอร์นี่หยังเด้
ครับ
ก็เลยฮ้องมาตลอดตะทุนมาเลย
ครับ ตั้งแต่หลังเลขออกนะครับ
ตะหลังเลขออกมาเลยมันฮ้อง
ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ กับแก้นะครับ มันฮ้องนะครับพี่น้อง มันฮ้องเป็นตัวเลขพี่น้องนะครับ คุณป้าเพิ่นได้โทรบอกดอลลาร์ให้มาลองฟังเสียงเบิ่งนะครับผม พิจารณาเป็นแนวทางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มื้อนี้ตอนนี้ดอลลาร์ก็อยู่บ้านของคุณป้านะครับ พี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งบ้านของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง ครับ ตัวใดครับ
79 นี่แหละ
นะครับ เพิ่นบอกว่ามันฮ้อง
79 นี่
78 79 ว่าซั่น เว้าฮ้องชัดคือจั่งคนบอกเลขนี่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมารอรับชมรับฟังกัน
เศร้าซะนี่ เดี๋ยวเตียวฮ้องอีก เขาสิฮ้องมันเศร้าแค่นี้ 78 79 อยู่นี่
บ่แม่นเป็นเสียงธรรมชาติของมันบ่
โอ้ กับแก่เลยสิมาฮ้องจังซี่ กับแก่ทุกคนมันบ่ได้ฮ้องซี่เด้อ
แม่นบ่ นี่ครับ เสียงคุณป้าของดอลลาร์ครับ เพิ่นกำลังล้างจานอยู่
ฟังมานี่กูเห็นมันฮ้องอยู่ 78 79 อยู่นี่
บ่
เออ กับแก่บางตัวมันบ่ได้ฮ้องซี่เด้อ ก็ฮ้องแอ กับแก่ กับแก่ซื่อ
บ่
อันนี้มันออกเว้าเสียง 78 79 78 อยู่
บ่
เดี๋ยวก็ฮ้องอีก ถ้ามึงฟังเสียงดู
นะครับผม คุณป้าว่าเดี๋ยวก็ฮ้องอีกพี่น้อง เดี๋ยวฟังเอาก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ
บ่เชื่อถามมาเตะได้
ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ พี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่ดอลลาร์ก็สิมาฟังเสียงนะครับ คุณป้าเพิ่นว่าเสียงมันคือจั่งบอกเลขนี่พี่น้องนะครับ ก็เลยอยากให้ฟังนำกัน มันฮ้องอยู่หม่องไหนครับ
มันฮ้องในเฮือนล่ะ
อยู่ในเฮือนบ่ เห็นโตมันจักเทื่อบ่
เห็น แต่ว่าฮ้องอยู่ผู้แก่มันยับไปเรื่อยๆ สินะ อ้อมเฮือนเลย
ครับ เมื่อกี้ฮ้องขึ้นรอบนึงแล้วเด้อพี่น้อง นะครับผม คุณป้าเพิ่นว่ามันฮ้องขึ้นเรื่อย
ๆ ฮ้องเรื่อย
ๆ ครับ
กับแก่ยังสิมาฮ้องอัน 78 79 78 79
บ่
ฮ้องอยู่จั่งซี้
อ๋อ ครับ แล้วพอเตอร์นอนน่ะบ่
อันเป็นเกมอยู่ในเฮือน
ครับ
แล้วกินมันฮ้องกระโดดแล้ว ลืมบอก
บ่ มันเพิ่งฮ้องบ่ งวดนี้
ฮ้องได้ อุ้ย โดนแล้วเป็นเดือน เดือนนี้ฮ้องทั้งเดือนเลย
บ่
เออ ฮ้องทั้งเดือนเลย
ฮ้องแบบนี้เลย
เออ
แล้วงวดเมื่อกี้คือบ่ถืกกัน
มันฮ้องนี่แหม ช่วงที่เลขออกงวดที่แล้วนี่แหม
อ๋อ
งวดนี้มานี่ มันหัวแต่ฮ้องงวดนี้แหม
ครับ อ๋อ แปลว่ามันเพิ่งฮ้องงวดนี้
เออ
งวดก่อนนี่มันทันได้ฮ้อง
วัดเสียงกับฮ้อง ลักเทียงกับฮ้อง แอ กับแก่ กับแก่ซื่อ ลักเทียงกับฮ้องว่า 79 เรียก 79 เห็นบ่
ปานสัตว์ปานนั้นบ่
เออ มันก็ฟังเสียงหยังเวลามันฮ้อง มันก็ฟังเด้อ ทำไมสิฮ้อง
ครับผม
ต้องใช้เวลา
อ๋อ
แต่กูนั่งเลยมันฮ้องไปจักเทื่อแล้ว
คันผมมามันสิฮ้องบ่ล่ะ
ฮ้อง ฮ้องเบิดคืนกับแก่ตัวนี้ ตี 1 ก็ฮ้อง
บ่
ฮ้องตลอด
อ๋อ พ่อลุงไปไส
อันเราเฮ็ดงาน อันมีผู้ใหญ่หนึ่งมาขายข้าวโพดข้าง ตัวนี้ยังชัด ตัวนี้ชัดกว่า
บ่
งวดนั้นพ่อใหญ่มาขายข้าวโพด ก็มาพ้อกับแกฮ้องแหละ มันบอก 79 78 ต้องซื้อเลขเจ้ายังถืกเลย
บ่
เขายังถามเฮาอยู่ว่า เจ้าได้ซื้อเลขนำอันกับแกบ่ ไปซื้อ เรายังไม่จอบเรื่อยอยู่ไทยมันหกสูงน่ะ
อ๋อ มันก็ฮ้องจั่งซี้เด้ล่ะกับแก่ครับ
เอ้า โอ้ย กับแก่ทุกตัวมันบ่ฮ้องซี้ดอก เสียนี่
แม่นอยู่บ่
ก็ฮ้องธรรมดา
ผมก็เห็นมันฮ้องจั่งซี้ล่ะ
เอ้ย อย่ามาเว้า กับแก่ตั้งหลายตัวมันฮ้องเทีย ที่เฮียนเรดาร์ก็ฮ้อง ฮ้องเว้นมันฮ้องบอกสี่เทื่อ เฮียนเรดาร์ก็มี
ครับ
ถ้าห้องก็โดดที่ห้อง ห้องสามเทีย
มันบ่ฮ้องเป็นเลขอื่นบ่นอกจาก78 79
ห้องตะตุน
บ่
แต่วันที่มันออกเลขแต่วันที่มานี่ห้องทุกมือเลย
อืมครับ78 79 78 79ติ
ซื้อไปแล้วอย่างละ10 ตัว
ครับ
ซื้อกลับไปกลับมาอย่างละ10 ตัว
ครับ
เห็นเลขกับแกมาบอกเลขเนาะ
มันบ่ฮ้องดอกนี่ฮะ
ห้อง อันเราก็ห้อง
หลายนาทีแล้ว
เอาไว้ที่กับยา คันมึงกับเอาไว้กวนที่หลังย่ามมึงก็จะเปิด
บ่แล้วก็ อยากให้มันต่อเนื่องครับ
เอาต้องเฮียงกับตัดเอาตัวเนาะหาเบา79 78เห็นว่า เห็นว่า
มันก็เป็นเสียงธรรมชาติของกับแจ้ล่ะ
บ่ โอ้ยหนูตั้งแต่เกียร์ใส่ มันเว่าอยู่สองคำ78 79มันสิเว่าอยู่ซ้ำนี่
อ๋อ ผมเคยได้ยินว่ากับแจ้ธรรมดา
หาเดี๋ยวฟังเสียงเนี่ย
นี่ครับ คุณป้า
สิ ห้อง
บ่ให้เห็นหน้าดอกถ่ายซื่อๆครับ นะครับ
78 79นั่น
ยำหน่อไม้อยู่สิเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มบ่ครับ
บ่สิไว้แต่ซุป
อืม
สิซุป
ครับ
หน่อไม้
มันฮ้องว่า78 79ว่าติ
เออมันสิห้อง78เอาเทียบกันว่า79มันสิห้องอยู่จั่งซี้
บ่ครับ
เออมันสิห้องกลับไปกลับมามันสิห้องอยู่แค่บ่เกินสามคำ
ครับ
สามคำ มันสิห้องอยู่แค่นั้น
ครับ
บ่ห้องหลาย คันเฮาฟัง
เคยมีคนถูกนำแล้วเทื่อหนึ่งติครับ
มีคนถือแล้วทีหนึ่ง
ครับ
เขาเจ้ามาขายบักแตงเขาเจ้าได้ยิน
อืม
เขาเจ้าได้จอดฟัง
อืม นะครับพี่น้อง
เขาเจ้าก็ถือเขาเจ้าว่า
บัดนี้ รอบนี้มันฮ้องตั้งแต่หลังเลขออกมา
เออห้องตารางเรียนมาจนเท่าเดี๋ยวนี้มันห้องเลยห้องตลอดทุกเมื่อกลางเว้นก็ห้องกลางคืนก็ห้อง
งวดที่ผ่านมา ฮ้องซุมื้อ ปกติมันบ่เคยฮ้องครับ
บ่เคยเทีย
เอานะครับ พี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่ง
บ่เคยห้องเทีย
เสียงเมื่อกี้นี่นะพี่น้องนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อนะครับ อันนี้คุณป้าเพิ่นก็อยู่บ้านหลังนี้ล่ะ นะครับก็ เพิ่นก็เว้าให้ดอลลาร์ฟังดอลลาร์ก็เลยฟ้าวมาหาพี่น้องมาฟังเสียงนำกัน อยากฮู้นะครับ เพราะว่าปกติมันบ่เคยฮ้องแม่นบ่ครับ
บ่เคยฮ้องเทีย
ครับ
กับแกบ่เคยฮ้องเทียแต่ว่าจนมันฮ้องจนได้ยินว่า78 79ก็เลยบอกดอลลาร์ละมาฟังเสียงเบิ่ง
ครับ
ถ้ามันถือเป็นหยัง
ครับ
กับแกสิมาฮ้องจังซี่แม่นบ่
ครับแม่นครับ
มันสิมาฮ้อง78 79ได้จังได
อ๋อครับผม เอา
กับแกมีหลายตัวมันฮ้องบ่คือกันเด้ กับแก
ครับ แปลว่า ซื้อไว้หลายแล้ว
ซื้อหลายแล้ว
ครับ
อย่างละ10ตัวไปแล้ว
ครับผม
บ่เคยซื้อเลยจักเที่ยแต่ว่าซื้อล่ะ
ครับผมเอานะครับ พิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งเด้อพี่น้อง นะครับ
บ่เคยซื้อเลขจักเที่ยแต่ว่าซื้อไปแล้ว10อย่างละ10ตัวไปแล้ว
มันนั่งถ่าตั้งโดนมันฮ้องสองเทื่อนะครับ พี่น้องวันหนึ่งหัน แต่คุณป้าบอกว่ามันฮ้อง
ฮ้องเรื่อยๆฮ้อง
มาโดนแล้วฮ้องซุมื้อ นะครับสิฮ้องเป็นช่วงเป็นวรรคแม่นบ่ครับ
ตลอด
นะครับ พี่น้องพิจารณาเป็นแนวทาง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ